กินเที่ยว อัพรูปเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำสิ่งเหล่านี้ไม่ควรพลาดที่จะร่วมกิจกรรมนี้เลย Hplorer ภารกิจพิชิต หนึ่ง ล้านกิโลเมตรทั่วไทยทางออนไลน์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับ True Move H ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อสร้างกระแสการท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยบอกเล่าเรื่องราวการท่องเที่ยวด้วยการแชะภาพที่กินเที่ยวช็อปตามที่ต่างๆทั่วไทย แล้วแชร์ลงใน Instagram พร้อมใส่ แฮชแท็ก True Move H เพื่อสะสมระยะทางท่องเที่ยวและรอรุ้นของรางวัลต่างๆ มากมาย
Hplorer นะคะ ภารกิจพิชิต หนึ่ง ล้านกิโลเมตร เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาลุ้นรับรางวัลเที่ยวกับพี่เจเจตรินด้วยกันนะคะ
และภารกิจครั้งนี้ได้ป้องณวัฒน์กับช่างภาพชื่อดังจากนิตยสารอเดย์ปิงปองนิธิพัฒน์มาร่วมพิชิต หนึ่ง ล้านกิโลเมตรกับเราด้วย
เราเป็นคนปั่นจักรยานอยู่แล้วนะครับ แต่ปกติก็ปั่นในกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลเมื่อไอทีนะฮะ ใครสนใจไปเช็คอินได้นะครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆที่ไอทีนำมาฝากกันนะครับ